สวัสดีครับ อ่า ก็จะมาชี้แจงนิดนึงนะครับ ว่าต่อไปเนี่ย ทางร้านก็จะ เปิดประเด็นด้วยการว่าท่านสะดวกที่จะโอนเงินเลยหรือเปล่าก่อนนะครับ ถ้าท่านไม่สะดวกท่านจะท่านสะดวกจะเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวเนี่ย ท่านไม่สะดวกโอนเงินเลยเนี่ย ก็ปิดการสนทนาเลยครับ <laughs> ท่านไม่ต้องถามอะไรนะ ไม่ต้องขอความรู้อะไร ไม่ต้องมีความรู้อะไรนะครับ เพราะว่าเปิดร้านมาขายของนะครับ มัน ถามถามเป็นชั่วโมงเลยนะครับ บางทีถาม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 เขาบอกว่าอ่ะ โอนเงินเลย บอกว่าไม่สะดวกจะเก็บเงินปลายทาง ทางร้านไม่มีครับ มันไม่มีแล้วนะครับ ถ้าท่านอยากจะเก็บเงินปลายทางท่านก็ไปซื้อในแอป แต่ราคามันก็จะแพงขึ้น เพราะแอปเขาก็หัก ทางร้านเยอะเยอะมากนะครับ ทางร้านก็ต้องบวกขึ้นไปนะ แต่ทางที่ดีนะครับ ถ้าจะคุยเรื่องเก็บเงินปลายทางเนี่ย ไม่ต้องคุยครับ ไม่ต้องคุยเลยนะ เออ น่าเบื่อ พูดง่ายๆ น่าเบื่อนะครับ น่ารำคาญครับ ครับ อีกแนวหนึ่งนะครับ ที่น่าเบื่อมากเลยนะครับ ก็คือ ถามในเรื่องที่มันไม่ได้เกี่ยวกับ สินค้าของบังนะครับ เป็นสินค้าของคนอื่น ท่านไปซื้อของคนอื่นมา แล้วมันใช้ไม่ได้หรือมันมีปัญหาอะไรยังไง ท่านถามกับคนขายนะครับ ไม่ใช่มาถามกับบัง บังไม่ได้เป็นคนผลิตไอ้ของอันนั้นนะครับ นะ บังไม่ไม่ทราบนะครับ ว่ามันมันเป็นยังไงมันอะไรนะ แล้วก็อีกแนวหนึ่งก็คล้ายๆกัน คือ ถาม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  ถามบังก็ตอบตอบตอบไปนะครับ เสร็จปั๊บ ไปซื้อของคนอื่น ซื้อเสร็จมันใช้ไม่ได้ มาถามบัง แล้วบังได้อะไรครับ บังขายของบังก็อยากได้เงินนะครับ ก็อยากขายได้ ท่าน ท่านไม่ซื้อของบัง ท่านไปซื้อของคนอื่น นะ เออ แล้วท่านมาถามบัง พอมันมีปัญหาท่านมาถามบัง มันมันเข้าท่าไหมครับ มันควรไหมครับ มันถูกไหมครับ นะ บังว่าพฤติกรรมแบบนี้มันไม่ดีหรอก อย่าทำเลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ